สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะน้องขวัญจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมบ้านหทัยวิลล์หนองคายโครงการที่ 3 นะคะ ซึ่งหลังนี้ค่ะเป็นทรง tropical นะคะ มีความเป็นบ้านพักตากอากาศที่ดีที่สุดเลยค่ะ ที่สำคัญหลังนี้เป็นสไตล์มูจิมินิมอลนะคะ เป็นบ้านเดียวหลังใหญ่ที่ไม่ซ้ำแบบใครค่ะ ให้ความหรูหราแล้วก็ลงตัวที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในบ้านกันเลยค่ะ
บ้านหทัยวิลล์ทรงทรอปิคอลรองรับทุกฟังก์ชันการใช้งานสำหรับบ้านหลังนี้ออกแบบให้เป็นบ้านสวยเป็นธรรมชาติ มีความละมุนทั้งหลัง มีพื้นที่ใช้สอยกว้างถึง 132 ตารางเมตรค่ะ มีมุมห้องรับแขกและมุมพักผ่อนที่กว้างมาก รวมถึงมุมรับประทานอาหารที่ลงตัว ตัวบ้านนะคะสูงโปร่งโล่งสบาย ความสูงภายในบ้านถึง 3.2 เมตรเลยค่ะ ห้องนอน master กว้าง 7.5 คูณ 4 เมตร มี 3 ห้องนอนและ 3 ห้องน้ำ ส่วนของห้องน้ำนะคะ กว้างมากจัดตกแต่งห้องน้ำได้อย่างสวยงาม เพิ่มความสวยงามที่เรียบหรู สไตล์มูจิมินิมอล สุขภัณฑ์คุณภาพจากคอตโต้และอเมริกันสแตนดาร์ดค่ะ ห้องครัวนะคะที่จัดตกแต่งให้อยู่เป็นสัดส่วนหลังบ้าน ตกแต่งด้วยกระเบื้องสีขาว ตัดลายไม้ เพิ่มความน่ารักและสวยงามมากขึ้น จัดมุมที่สามารถใช้งานครัวได้อย่างเต็มรูปแบบค่ะ บรรยากาศภายนอกบ้านนะคะ พื้นที่กว้างมากค่ะ มีสนามหญ้าที่กว้างขวาง พร้อมระเบียงชานพักผ่อนหน้าบ้าน ให้นั่งเล่นรับบรรยากาศลมเย็นๆสบายๆ สามารถทำกิจกรรมกับครอบครัวหรือสังสรรค์กับเพื่อนๆได้อย่างเต็มรูปแบบค่ะ และที่จอดรถจอดได้ถึง 2 คันด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะเราใช้วัสดุคุณภาพในเครือ SCG ใช้สี TOA ชิลรัน เช็ดล้างได้รับประกันคุณภาพถึง 10 ปี นอกจากนี้นะคะ ทางโครงการยังดูแลหลังการขาย 1 ปีเต็มค่ะ
วันนี้มาใช้ชีวิตชิลๆสบายๆได้ที่โครงการบ้านหทัยวิลล์นะคะ สัมผัสความหรูหราของบ้านดีไซน์ที่ไม่ซ้ำแบบใคร บ้านหทัยวิลล์ทรงทรอปิคอลโดดเด่นมีสไตล์ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านหทัยวิลล์นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โครงการบ้านหทัยวิลล์ค่ะ หรือจะโทร 099-298-2645 นะคะ